Top Coating and Boss สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่วัดทุ่งกระพังโหมค่ะอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้นะคะ มีองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ใช้สีทองของ Top Coating and Boss ค่ะ โดยให้ความไว้วางใจเลือกใช้สีทอง เอ แอล เค เก้าห้าห้าเก้า เอส พี ทับห้าเก้า ค่ะ โดยพระพุทธรูปที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้นะคะ คือองค์หลวงพ่อมงคลจักรพรรดิค่ะ มีหน้าตักกว้างถึง ยี่สิบ เมตร เก้า เซนติเมตรค่ะ เรียกได้ว่าเป็นพระองค์ใหญ่อันดับต้นๆของประเทศไทยเลยค่ะ ซึ่งก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องทำการขยายฐานด้านข้างไปอีก หก เมตรนะคะ และด้านหน้าอีก เก้า เมตร พร้อมบันไดทางขึ้นค่ะ ดูสิคะนับว่าทั้งสวยทั้งใหญ่อลังการสุดๆค่ะ และสำหรับสีทองตัวนี้นะคะ เอ แอล เค เก้าห้าห้าเก้า เอส พี ของ Top Coating ชื่อว่าสีทองจรัสแสงแดงประกายคริสตัลออกแดงค่ะ ซูมดูใกล้ๆเลยนะคะ close up ไปใกล้ๆเนื้อสีคือมีความเปล่งประกายมากค่ะ เวลาที่สะท้อนกับแสงแดดแบบนี้นะคะ สีทองตัวนี้นะคะ นับเป็นพระเอกของ Top Coating and Boss ที่เป็นระบบ เอ แอล เค ในตอนนี้เลยนะคะ เป็นสีทองระบบพ่นระดับพรีเมียมเลยนะคะ และเหมาะมากๆเลยค่ะกับงานภายนอกค่ะ ไม่ว่าจะตากแดดตากฝนตากลมแบบนี้นะคะ สีทองก็ไม่ drop ลงเลยค่ะ นี่จึงเป็นเหตุผลนะคะ ว่าทำไมวัดทุ่งกระพังโหม ถึงเลือกไว้วางใจสีทองบอสโกของ Top Coating and Boss ค่ะ เลือกใช้สีทองทั้งทีนะคะ ให้เลือกดีๆไปเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาบูรณะที่หลังนะคะ ดูสิคะคุณผู้ชมสวยตระหง่านมากเลยค่ะ สีทองตัวนี้นะคะ feedback ดีมากค่ะ ใครที่ขับรถผ่านไปผ่านมาหน้าองค์พระที่นี้นะคะ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นองค์พระที่สวยมากๆ สีทองเด่นอารามสุดๆค่ะ ดังนั้นก็อย่าลืมนะคะ เลือกสีทองทั้งที เลือกของ Bosco Top Coating and Boss ค่ะ เปล่งประกายยาวนานเหนือกาลเวลานับ สิบ ปีค่ะ โดยเฉพาะตัวพระเอกของเรา เอ แอล เค เก้าห้าห้าเก้า เอส พี ทับห้าเก้า นะคะ คิดถึงสีทองคุณภาพต้อง Top Coating and Boss เท่านั้นค่ะ กดติดตามกันเยอะๆนะคะ